ถ้าเป้าหมายเราคือการปั้นหุ่น อย่าวางอัตราส่วนการคุมอาหารกับการออกกำลังกายแบบนี้เด็ดขาดนะครับ อันนี้ผมขอแชร์จากประสบการณ์ตัวเองเลยนะที่เคยพลาดจากสิ่งเหล่านี้ เพราะเราตั้งโปรแกรมกับตั้ง mindset แบบผิดๆนะครับจากสิ่งที่เราได้รับมาว่าเฮ้ยในแง่ของการคุมอาหารและการออกกำลังกายเราอาจจะเคยได้ยินใช่ไหมที่แบบว่าคุมอาหาร 80% ออกกำลังกาย 20% อะไรอย่างเงี้ยหรือแบบคุมอาหาร 70% หรือออกกำลังกาย 30% จะหลักสูตรอะไรที่ไหนยังไงไม่รู้แหละ แต่ผมขอบอกเลยนะครับว่าส่วนใหญ่อัตราส่วนนี้หรือหลักสูตรนี้นะ มักจะเน้นไปในเชิงของการดูแลสุขภาพซะมากกว่า ถ้าเรามีเป้าหมายว่าเราอยากจะมีสุขภาพดี และรูปร่างที่ดีในระดับหนึ่ง อันนี้ก็ถือว่าตอบโจทย์ แต่ถ้าเป้าหมายคุณคือการปั้นหุ่นให้ฟิตให้ firm ให้เป๊ะให้ปัง อัตราส่วนนี้ใช้ไม่ได้ <laughs> เพราะผมอยากจะบอกแบบนี้เลยครับว่าคุณลองไปแกะรอยดูได้เลยนะว่าคนที่เขาปั้นหุ่นให้จนเป๊ะจนปังจริงๆเนี่ยเขาไม่ใช่ว่าเขามาคุมอาหาร 80 แล้วออกกำลังกาย 20 หรือคุม 70 ออกกำลัง 30 อย่างนี้ไม่ใช่นะครับ แต่สิ่งที่เขาทำรวมถึงตัวผมด้วยนะ ก็คือคุมอาหารเราต้องโฟกัส 100% และออกกำลังกายก็ต้องโฟกัสอีก 100% ต้องทำทั้ง 2 อย่างอย่างเต็มที่และให้มีประสิทธิภาพที่สุด เราถึงจะสามารถปั้นหุ่นกันได้นะครับ ถ้าเราไปโฟกัสที่อาหารอย่างเดียว แต่ออกกำลังกายเราทำได้ไม่ค่อยดีเลย หุ่นดีมันจะมาได้ไง หรือต่อให้เราออกกำลังกายดีดีโอ้โหโฟกัสขั้นเทพทำทั้ง weight ทั้ง cardio แต่อาหารเรากินไม่ดี ก็ไม่เห็นหุ่นดีมาเหมือนกันโอเคไหมครับ ดังนั้นอย่างที่บอกครับว่าทั้งหมดทั้งมวลขึ้นอยู่กับเป้าหมายเราแล้วล่ะว่าเราอยากจะดูแลตัวเองแบบไหน อยากจะดูแลแค่สุขภาพ หรืออยากจะได้รูปร่างที่เป๊ะปัง เราจะได้ไปในทางที่ถูกที่ควรโอเคไหมครับ ถ้ามาในทางปั้นหุ่นขอให้โฟกัสทั้ง 2 อย่างอย่างละ 100%ไปเลย ถ้าคุณทำทั้ง 2 อย่างอย่างเต็มที่คุณรอดูผลลัพธ์ได้เลยว่าหุ่นคุณจะเป๊ะจะปังได้เบอร์ไหน ที่สำคัญแถมให้นิดหนึ่งคุมอาหาร ด้วยการที่เราก็โฟกัสให้แค่ว่ากินให้ครบทั้ง 5 หมู่ในสัดส่วนและปริมาณตามที่ร่างกายต้องการ ส่วนการออกกำลังกายต้องทำ weight training ทุกส่วนควบคู่กับการทำ cardio และที่สำคัญอย่าลืมนอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอด้วย ถ้าคุณทำครบถ้วนกระบวนการนี้ คุณสามารถเห็นหุ่นดีหุ่นเป๊ะหุ่นปังได้แน่นอน ลองเอาไปปรับใช้ดูนะครับ